สวัสดีครับน้องผู้ตอง
ดีแล้วแหละ หนูก็ถึงจะขายแม่ลองเผาเองดูนะ
ชอบเลยกับผม
ขี้เกียจเอามาวะรำคาญเนี่ย
กับ โน่นน้องผู้การผู้กองไอ้ผู้กองผู้การเด เด เด เดเด ในผู้กองเวอร์คนนี้ผู้ตองโอ้ย
ไม่ต้องขายไม่ต้องขายแล้วก็แหละ
ในผู้ตานเวอร์คนในผู้ตานเวอร์
หนูก็ไม่เอาแล้ว
ไอ้ยาในผู้ตองเวอร์ ไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยาเลยนั่งแล้วเลยนั่งแล้ว
เนี่ยไม่ขายของปะ
ไอ้ยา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 อาชิว อาชิว มินทราบตัวเองเลยไม่เอาน้ำเจ็ดมุกที่น้องเจ็ดมุกที่เจ็ดมุกที่เร็ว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 เจ็ดมุกที่มุกไล่แล้วใครย่อยเลยมุกไล่ใครย่อยเลย ในนายผู้กอง
โอ้
โอ้โอ้
ไม่เจ็บไม่เจ็บ ตะเอ
ตาเด ตาเอ ผู้กอง ผู้การ อ้าย อ้าย มันนอนป่าไหนเว้อ ขึ้นมาขึ้นมาได้ขึ้นมาเองเอาขึ้นมาเอง ขึ้นมาได้เร็วขึ้นไม่ได้แล้ว ปั๊บบึ้งบึ้งบึ้งชี้ ป่านี่แล้ว ดึงเปื่อแล้วดึงเปื่อแล้ว อย่าดึงเวอร์อย่าดึงเวอร์น้องอย่าดึงเวอร์อย่ากัดอย่าดึง อย่าดึงเวอร์มัดผมร้อยร้อยน้องเจ็บ อย่าไปดึงเพิ่มเพิดน้อง อย่าไปดึงเพิ่มเพิดน้อง ไว้นอนเดี๋ยวมั้ง ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวขึ้นมาแล้วนมกับพลัดเลย น้องนู้นมันไปเปิดว่านนู่นน้องมันไปย่ำว่านนู่น เลยเตียพี่เลยเตียครับเตียตับเปื้อนเลยเลยตับเปื้อน เลยเลย ทำเข้ากันเลย ดึงเพิ่มเขา ย่ำเพิ่มเขา ดึงเขา ดึงเขาไปนอนเลยอย่ายอมมัน อย่ายอมมัน โอ้ โอ้โอ้ขึ้นเอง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 ไอ้จ้า ไอ้จ้า ลิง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 ไอ้ยิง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  เล่นนั่งเล่นนั่งกับเล่นนั่ง อย่าไปมัดผมครับ ทำน้อง ทำน้องทีหลัง อย่าทำน้อง ครับมีทีวีอยู่ครับเลยทีวี อย่ามัดผม
หัวแหละ
อย่า มัดผมมือนี่มัดผม มัดผมมัดผมละมัดผมละเขาบอกว่าอย่ามัดผม เล่งให้ดูควังมั่งเลย
โอ้ยจำน้องอายุ เอาพ่อไทยนะ พ่อจี เอาพ่อจีหนู
เจ็ดแม่ไป
ใครตี ใครตีบอกแม่ เออใครตีเอาพ่อตี
ดูขาเดียว พ่อดูขา กี่โมงแล้ว
21เลย
ง่วงเหรอไม่ง่วงแล้วนะ
21ได้ไหม
5 ทุ่มแล้ว
อย่าไป ลาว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  ขึ้นมาแบบนี้ เออ เออ ติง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 เอาละทำมันได้น้องเรียน เอาละลองเล่ละ เออจริงอ่ะลองเล่มา ตู้แกลองเล่มา ตู้แก อย่ากัดอย่ากัด กัดแล้วลัดตัวเดียวลมลมตัวเดียว ตื้อไอ้นี่นะ อย่าปล่อยปล่อยมือก่อน เอ็เร็วครับพี่น้องครับลูกผมป่านี้ไม่นอนที่ครับ เอ็เร็วครับพี่น้องครับ แล่เจ้าคนว่านอนป่าไหน อย่าดึงผมมันดึงผมนู่นมันป่าลมตั้งกู
มันดึงหัวใช่ไหมน่ะดูหัวหงายเลยอ่ะ
โอ้ย โอ้โตโต ตุ๊บ อ่า น้องลาวลาวลาวไอ้นี่มันผัดปลือจักทีเขาบอกว่าอย่าทำน้อง มือจับไอ้นี่กัดกูใจ กัดใจเรา ไอ้ยาไอ้ยา โอ้ ตะแต่ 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 อะ ตะแต่ เออ เอาเลยครับเริ่มเลยครับเริ่มเลยนอนได้เลยนะ ไอ้ยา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  ไอ้ยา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  โอเคครับแค่นี้ก่อนเด็กไม่นอนที่ผมไปดูนอนป่าไหน พี่น้องเออ ขณะนี้เวลา ครับผม23:06แล้ว เนี่ยฮะว่าผมกี่หกกับเล่แต่ไม่ใช่ว่าปนูปนี มันไม่นอนกันที่ยันป่านี้แล้ว ไม่นอนที่ใจไหม ไอ้ยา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  ครับ เออเออเออ ตะเต โอเคครับบ๊ายบายสวัสดีครับมีโอกาสหน้า
เดี๋ยวตา
คอยไล่กันไม่เหลา
มันยังไม่หลับเลยไล่ให้มันหลับไปเลย
โอ้โอ้ไล่ปลือมันรับหลบรู้ไล่ปลือ
ยืนขึ้นมาตื้อจึ้งตื้อจึ้งตื้อจึ้งไอ้ได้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 ตื้อจึ้งจึ้งจึ้ง ไอ้ยืนแล้วลูกยืนเลยยืนเลยไอ้ได้เก่งจังเลย เออเก่งจังเลย ตื้อจึ้ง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  ผู้กองไอ้ล่ะผู้กองเก่งจังเลยเว้ยยืนขึ้นมาลูกยืนขึ้นมายืนขึ้นมา เออตื้อจึ้งตื้อจึ้งตื้อจึ้ง
ไป
อ้าว หัวโผล่ ไปเที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยว แน่แน่แน่พ่อพามาเที่ยวแน่แน่ ตื้อจึ้งตื้อจึ้งตื้อจึ้งเร็ว ผู้กองยืนแล้วลูกยืนเร็วยืนเร็วยืนเร็ว พ่อกดดิ เอตะเอ ตะเอ กุ๊ดชิกุ๊ดชิกุ๊ดชิ
สวัสดีค่ะขอเชิญมาติดคิวในรอบเวลา 14 นาฬิกา 45 นาทีที่เครื่องเชียร์ค่ะ ขอเชิญมาติดคิวในรอบเวลา 13 นาฬิกา 45 นาทีที่เครื่องเชียร์ค่ะขอเชิญมาติดคิวในรอบเวลา 13 นาฬิกา 45 นาทีที่เครื่องเชียร์ค่ะขอบคุณค่ะ
กลับแล้วนะ กลับแล้วนะ ตะเอ
ตินตาแล้วมา มา เออ ตินตาทำย้ายอ่ะน้องอัน ไอ้ยา อย่ามัดปุ่มเขาอย่าไปทำเขา
พาเข้าไปก่อน ไปดูเด็กอีกจะต้องเข้าอีก
ไม่ต้องกดแช่ก็ได้ค่ะเพราะว่าถ้าเราเข้าไปแล้วเรากดข้างในได้เลย อารมณ์เสียมากเลย
เออ
ค่ะ
เออ
ไม่อยู่เลย
โอเค ผู้การ
ผู้กองครับ มันจะลุกได้ไงก็น้องมันฟ้าเสื้ออยู่ พ่อไม่รู้เรื่อง เออ ตึกจึ้งยืนยืน อุ้ยพี่หลบหลบให้เขาหน่อย ยืนเลยลูกยืนเลย ผู้การยืนเร็วผู้การ
เราไอ้นั่นเรา
ผู้การยืนแล้วลูกโอ้ยหัวชนหัวชน
โอ้ยโอ้ยลมอยู่เลย
หัวชนพ่อหัวชนเขานั่งต่างระดับอยู่ เมื่อกี้เราเข้าทางไหน ทางนี้ไหม ใช่ไหม
ไม่ เดี๋ยวจนฟังแน่ เก็บลืมเลย เดี๋ยวเลย ย้ายแล้ว
ทำไม ทำไม เก่งนะ เก่ง ทำเก่ง
เออ เออ เออ
ไปเลย
เออ
ชัวร์
เออ ลองมันดิ เที่ยงมัน
ชัวร์ ไปเลย เก่ง เก่ง พอพ่อมาแล้วเก่ง มา ลงมาเลย มา มา มาเลย
ตายกูตายทีนี้ อยู่ไหนๆ กันเลย
มาเลย มา ไอ้ผู้การเนี่ยตัวดี มาเลย ยัง อย่าเอิด มา มาผู้กองมา กองมาแม่ ไม่เอาพี่ ไม่ลง ไม่ลง
ลง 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 นักเลย
ใครวางอะ พ่อ อุ้มเลย อุ้มเลย อาจารย์ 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 ลูกใครนี่ ลูกใคร อย่าเอิด ตี ตี ยัง ตีนะ ตี ยัง ตี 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 ตี